ได้ได้
ทรงผมใหม่อี้ ทรงผมใหม่อ่ะหม้อ
ตัวผมไหม มาโป๊ะมารู้อย่างก็
โอ้ เป็นเกล็ดเป็นย่อยเป็นเกล็ดเป็นย่อยเลยต้มหูหนูต้มหูหนู
ตา ต้มหัวต้มหีงามกว่าต้มหีต้มหีเออต้มหีนะ
ต้มหยัง ต้มหี โอ
ใส่ต้มหูไหม้
ช้ำมากต้มหูช้ำมากเลยเพชรกี่กะรัตนี่
สอกรัด
สองกะรัต
สอกรัด
แล้วสรุปต้มหยัง
ต้มไก่
เด้อ
โอ้
ต้มหยังอันเนี่ย
ต้มหู
เออแล้วตะกี้ต้มหยัง
ต้มหี
เออ
มา
นี่น้ำหยัง
อีหมอยแต่มันป่า
น้ำหยัง
น้ำหีน้ำหี ได้มัน
เอาไปสอกใส่หยัง
หีไม่ใช่หีเข้ากะ
มันก็เก็มกะ
เก็มจำนวนมันนะ
เออ แล้วอันนั่นเก็มแล้วหยัง
เก็มกะเออเก็มกะนะ
แล้วไปสอกใส่หยังแหม
อยู่ตัวโอ้โหตัว
สอกใส่หยัง อันนี้หนูน้ำยาหยัง
ล่างหี
เอาไปล่างหยัง
ล่างแตกโอ้ล่างแตกเลยล่างห้อย
ล่างหยัง
ล่างแตก ล่างห้อยนะ
เออล่างถ้วย
ล่างถ้วย
แล้วตะเกียบล่างหยัง
ล่างหี
มันสะอาดเออ
หีออก ล่างหูล่างหูนะ